สวัสดีครับทุกคนมาพบกับพี่มินอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดู Kawasaki ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ตัวเล็ก สี่ สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ลูกค้าทำการติดตั้งท่อนะครับ ติดตั้งท่อไทเทเนียมของ เจ พี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็ถอดท่อเดิมออกมาแล้วนะครับ เราได้ทำการตัดหม้อพักตัดแคทออกนะครับ ครับนี่เป็นแคทนะครับ คราวนี้เราก็ทำการเดินเดินคอท่อใหม่นะครับ แทนแคทนะครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็ติดตั้งสลิปออนไทเทเนียมเข้าไปนะครับ มาดูกันว่าเสียงเป็นยังไงเสียงหวานเลยครับผม สี่สูบเรียงเสียงหวานนะครับ สำหรับพิกัด สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ตอนนี้ต้องยกให้ zx ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เพราะว่ามาด้วยกำลังเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ เสียงเดินเบาเป็นยังไง เพราะมากนะครับ หวานมาก เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดูนะครับทุกคน
จากเบิ้ลเลยดิ
อ่า เบิ้ลเลยครับ หวังว่าทุกคนจะถูกใจคลิปของช่องของเรานะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ